ช่วยมาเร็วๆหน่อย ทุกอย่างมันกำลังจะบรรลัยหมดแล้ว ใครกำลังจะมาช่วยเรางั้นเหรอ เออชะอุ๊ย
ทำงานแล้วมันดีๆหน่อยสิวะไอ้
เออขอโทษครับพี่ ขอโทษ
โง่อะใครวะ
เอ้พวกแก มาเจอกับลูกเพใหญ่หน่อยเป็นไง
งั้นเดี๋ยวฉันจะเริ่มเลยนะ
ลองส่งหนไม่ค่อยดีฮะ
เอาเลยนะ ลาซาวาโน
คนโจมตีมัน
อาจืบหล่อเฟี้ยว
ไปหาสปีกเกอร์แมนเรามีเวลาไม่มากนะ
เข้าใจแล้วนะเดี๋ยวฉันจะรีบแล้วนะ ภารกิจของฉันง่ายมาก จัดการเจ้าลาสคอกแมน เอาละนะ พลังแม่เหล็กสุดโหด
โอ้นี่มันโอ้ทำไมไม่แม่เหล็กล่ะไม่นะจะไม่ไหวแล้ว
โหนะก็ ค่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ้าโอ้ยโอ้ยเจ็บชะมัดเลย ใครกันน่ะ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้เจ็บจังโอ้ย
ใครกันน่ะ
อาเจรู้สึกไม่ดีเลยนะเนี่ย
น้องชายจัดการมากันเลยไหม
เอ้ยเดี๋ยวได้
ไม่นะลูกพี่
หน่อยแน่พวกแก
น้องชายต้องเล่นมันหนักกว่านี้
ก็มาสิครับเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
น้องชายเดี๋ยวพี่ช่วย
เล่นลูกโอ๊ยหนาวแค่นี้มันไม่เจ็บไม่คันหรอก
อย่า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 จังหวะนี้แหละ
นี่แหละจังหวะของฉัน ไหนขอดูหน้าแม่งหน่อยดิ
สวยแล้วหน้ากากหลุด
เอายังไงดีล่ะคอกแมน
พี่สาวครับพี่สาวครับไปจับมาหน่อย
เห็นฉันอย่างนั้นเหรออาเจจังหวะนี้ ข้าขอชิงก่อนนะบ๊ายบาย
ไปเร็วๆเข้าครับ
แกนี่เดียนไม่รอดหรอก ไอ้กลับมานี่นะ
จับกูไม่ทันหรอกเว้ย
ไล่
ไม่นะระเบิดไอ้ โอ้ย
กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะเดียนขอละ
แกนี่มันน่ารำคาญจริงใจเฮ้ยปล่อยนะสิ
งั้นเดียนขอจับเลยละกันนะ ไอ้ จ้า อึ๊บนี่แหละจุดจบของระเบิดและจื๊บ โอ้จบจริงๆซะด้วย ไอ้พวก Skibidi แม่งเหลี่ยม
ตายซะ ฮะ
อาเจ๊
โอ้ยเดียนรับไม่ได
ตาพ้วกผมเอาคืนแล้วนะ
ไม่นะ โอ้ซาวารุ กา
หยุดสำเร็จแล้วเรื่องงั้นเหรอ เออ
อเดียนจะได้ก้าวเก่งนะอ้าว
ในดิสโก้ระเบิดเจ้าปัญหา ขอฉันว้าย
ฉันคิดว่า ลำโพงน่าจะสู้เลื่อยไม่ได้นะ
อเดียนขอหนีก่อนนะจ๊ะ แต่สู้อเดียนเหรอเฮ้ยเสียงนี่มันพี่ใหญ่อเดียนนี่เอง
เสียงนี้มันตอนปรากฏตัวฉันจะเปิดเพลงมันๆให้นะ
ผมรู้สึกไม่ดี
อ๋อได้ยินว่าจะเปิดเพลงมันให้อายทนไม่ไหวแล้วก็เลยเห็นแกตัวจริง
นี่แหละเพลงมันๆที่ฉันอยากจะเปิดให้นายไททันดิวแมน
มาดูกันว่าเลื่อยกับสวรรค์น่ะมันจะตึงกว่ากัน พลังแห่งเกย์ตัวจริงนั้นคือความแข็งแกร่ง ที่สุด
น้องชายจัดการมันเลยเข้าใจไหม
โอเคครับพี่ใหญ่เดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่เจ็บไม่หันเลยสักนิด โอ้ น้อยนะแก อยากชิมรส Skibidi มานานแล้ว หมาไม่แดกจริงๆซะด้วย
ไม่นะน้องชายชิบหายกูหมาไม่แดกแล้วมันกินทำไมวะ
โทษทำไมล่ะ
คอยก็จะยอมง่ายๆกันแล้วปล่อยฉันไปนะ
แต่พอดีนะ จับมาเป็นเกย์น่าจะดีที่สุด เพราะยังไงรสชาติมันก็หมาไม่แดกดูแล้ว
ไม่ ไม่
แกตัวจริงน่ะต้องอย่างแน่ๆ
อาจืบตกซ่วมไปซะพวกแกมันไร้ประโยชน์ นั่นอะไรน่ะ
พอจะซ่อมได้ไหมครับคุณผู้ชาย
ดูจากความเสียหายแล้วนะครับ น่าจะซ่อมยากนะเนี่ย <laughs> ใช้ท่านดิแมนขอบใจมากนะ ที่มาช่วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะลูกพ่อโอ้โห
เออโอ้ยไม่เอานะ อุตส่าห์เปิดเพลงมันๆให้ ไปแล้วนะ งอนแล้ว
อ๋องอนกันซะงั้น
เจ้าพวกไททัน กล้าดีจริงๆ เฮ้ยแล้วต้องนั่งซ่อมมันอีกแล้วเหรอเนี่ย
นายท่านครับ ภารกิจสำเร็จไหมครับ
สำเร็จก็บ้าแล้วหุ่นกูพังขนาดนี้มึงตาถั่วเหรอเฮ้ย
นายท่านครับนายหญิงเขาเรียกคุณไปพบน่ะ
เฮ้ย จนได้ ไปอ้ายไปอ้ายจะไปเกย์คนอื่นปล่อยอ้ายไป
เมื่อไรจะปล่อยผมไปล่ะ ผมรอมานานแล้วนะ
ควรจะเอาอย่างไรเด้อระวังพูดเยอะไม่ทันแล้ววะ เอาก็เอาวะ
พวกแกนี่มัน น่าเบื่อซะจริงๆแพ้อยู่ได้
นายหญิงครับผมมีคำพูดนะครับ
เงียบปากไปซะ เพราะว่ายังไง พวกแกก็ควรจะเอา Skibidi โง่พวกแกไปบุกทำลายเราไททัน ให้มันเจ็บหนักๆจับได้ไม่ต้องไปอัปเกรดไม่ต้องไปทำอะไรเลย และหลังจากนั้นพวกเราก็จะชนะ บายไททันบายพันธมิตร นั่นแหละสิ่งที่พวกเราต้องทำ ฮ่า
เป็นยังไงบ้างครับ
ถือว่าดีนะครับละหมังเอ้ยทำไงดีวะเพื่อนกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเฮ้ยอะไรหล่นวะน่ะทำหล่นมาทำไมเนี่ยโพสได้ไหมเล่า โอ้ยเดินให้มันดีๆหน่อยสิวะโอ้โหเสียงสั่นมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ยอะใคร
พวกคุณมันเผ่าคาเมราแมนที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีจริงปะเนี่ย คุณฉลาดกันหน่อยสิครับ
เข้าใจไหมเขาบอกให้ฉลาดหน่อยโง่เอ้ยอ๋อหมายถึงเจ้านี่นะจึ๊บออกมาเลย
นี่ เอากูผิดอะไร
นี่ครับ
เชิญคุณเอาไปให้เขาเถอะครับ
โอเคโอเค เอาไปครับ ทำอะไรกันวะน่ะ
ดูท่าทางเพื่อนผมจะหนักนะเนี่ย
ขนาดเนี้ยเดียนก็ไม่รับซ่อม
ไงพวกนายโอ้ชิบหายละ รีบไปกันเถอะพี่ใหญ่
แท็บเล็ตมันดังอะไรเนี่ยแม่งดังอะไรวะชิบหายแล้วไง Skibidi Toilet
ดูเหมือนจะมีพวกเก๋แก่เพิ่มมาอีกแล้วสินะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหอกจะตกแม่งเป็นไก่อ่อนให้ดู
ความบรรลัยกำลังจะเริ่มแล้วสินะ
แล้วใครจะเอาพวกแม่งลงวะน้า
ขึ้นมากันให้ไวเลยนะครับ
ได้เวลาชูพลังแห่งเกย์ตัวจริงแล้วสินะ เอาละนะ พลังแห่งเกย์ตัวจริงเวอร์ชันสุดยอด
มันคืออะไร
เกงกันมาเลยลูกพี่ของข้าน่ะ
อยากเข้ารถที่เกย์อย่างนั้นหรอกโทษ
ใช่คิดว่าต่อไปน่าจะเป็นฉันนะย่า
นั่นหอยนะ พลังแกในตำนาน
เขาใช่
อร่อยจังเลย
เดี๋ยวแกโดนฉันตบแน่
แกลองหาเบียร์รสจัดนัก
แก
แกตัวจริงไม่ยอมแพ้
โอ้ยนะแกเพื่อนรักฉันนะเว้ย โอเคว่าไปหน่อยแต่รอบนี้โดนแน่นอนอ่ะว่ามีโชว์จากไหนวะ
แกไม่ใช่คนเดียวที่มีอาวุธด้วย โอ้ยเหมือนกัน
เออ
ย่า
เฮ้ย โดนแล้วอ่ะ
ย่า
เออ
ย่า
แทงเข้าไป
เสร็จแล้ว
ดาบกันดาบกันไปอ่ะ
เอาแห นำ หมาไม่แดกมันเคย เอาแล้วที่แกตัวจริงนี่มาย่า
เดี๋ยวกูยังไม่อยากเข้ารันดิเกตัวจริงบายบายบาย
มันมากันไม่หยุดไม่หย่อนเลยคงเอาเข้าลัทธิไม่หมดแน่เลยฉบับนี้
สงสัยผมต้องเข้าไปช่วยแล้วสินะ
ปล่อยระเบิดลงไปได้ ยิงเลย
สวยแล้วไง รีบกลับไปดีกว่า มันอะไรกัน
เป็นไงบ้างไททันดิวแมนไม่ได้เจอกันนานนะ
ก็ได้รับสารแห่งเกย์ตัวจริงมาช่วยแล้วสินะ งั้นเอาเป็นว่า ที่นี่มันกำลังจะเต็มไปด้วยลาวา
เรื่องลาวาก็ยังพอเข้าใจ แต่ว่าสารแห่งเกย์มันคืออะไรวะ เข้ามาเลยพวก Skibidi
สารแห่งเกย์ก็คือความเต็มใจแห่งเกย์ไงล่ะ เข้ามาเลย Skibidi
หงุดหงิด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 สุดๆเลยเว้ย ที่ต้องมานั่งซ่อมเปล่าไม่มีอะไรหรอกแค่แบบโอ้ยอยากลุยแล้วว่ะ
แต่คุณก็ยังต้องซ่อมอยู่นะ เพราะฉะนั้นเงียบๆไปเลย
อยากลุยแล้วว่ะอยากไปลุยกับพี่ใหญ่อ่ะโอ้อะไรวะ